สิบหก วิธีรับมือกับญาติมิตรที่เป็นพิษถ้าไม่อยากให้ชีวิตคุณพัง ความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวนั้นมีพลังมากกว่าที่เราคิดไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือญาติมิตรคนเหล่านี้คือคนที่ควรจะเป็นที่พึ่งทางใจในวันที่โลกภายนอกดูโหดร้ายแต่ในบางครั้งสิ่งที่ควรเป็นความอบอุ่นกลับกลายเป็นความอึดอัดความเจ็บปวดและความเหนื่อยล้าแบบไม่รู้ตัว ญาติมิตรที่เป็นพิษหรือที่เราอาจเคยได้ยินว่า Toxic RELATIONSHIP ไม่ได้หมายถึงแค่ความรุนแรงทางกาย หรือการใช้อำนาจอย่างโจ่งแจ้งเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการทำให้เรารู้สึกผิดรู้สึกด้อยค่าถูกควบคุมทางอารมณ์ถูกตัดสินอยู่เสมอหรือแม้แต่ถูกใช้ประโยชน์อย่างไม่เป็นธรรมซึ่งทั้งหมดนี้บ่อนทำลายจิตใจเราอย่างช้าๆโดยที่บางครั้งเราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำเพราะความเป็นญาติหรือมิตรทำให้เรารู้สึกว่าต้องอดทนต้องให้เกียรติต้องยอมต้องทนทำให้หลายคนเลือกที่จะนิ่งเงียบอดกลั้นจนกลายเป็นการปล่อยให้ความเป็นพิษแทรกซึมในใจและกัดกร่อนสุขภาพจิตอย่างต่อเนื่อง ในคลิปนี้ไม่ใช่การชี้นิ้วตำหนิหรือแนะนำให้คุณตัดขาดความสัมพันธ์อย่างหุนหันพลันแล่นแต่เป็นการเชิญชวนให้คุณกลับมาเลือกตัวเองด้วยความอ่อนโยนและเข้มแข็งในเวลาเดียวกันนอพร้อมเสนอ สิบหก วิธีที่อิงจากหลักจิตวิทยาเพื่อให้คุณสามารถรับมือกับญาติมิตรที่เป็นพิษได้อย่างมีสติมีศักดิ์ศรีและมีความสุขในแบบของคุณเอง เรามาเริ่มต้นการเยียวยาใจอย่างค่อยเป็นค่อยไปด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งเข้าใจให้ลึกก่อนตัดสินญาติมิตรที่เป็นพิษคืออะไร ก่อนที่เราจะรับมือกับสิ่งใดได้เราต้องมองเห็นมันให้ชัดเจนก่อนความเข้าใจที่ชัดเจนคือก้าวแรกของการเยียวยา ญาติมิตรที่เป็นพิษไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ตะโกนเสียงดังใส่อารมณ์หรือทำร้ายร่างกายคุณอย่างตรงไปตรงมาเสมอไปคนที่ดูเงียบสุภาพหรือแม้แต่ดูห่วงใยมากเกินไปก็อาจกลายเป็นผู้ส่งต่อความเป็นพิษในแบบเงียบๆได้เช่นกัน ลักษณะของญาติมิตรที่เป็นพิษมีได้หลายรูปแบบเช่น ชอบควบคุมต้องการรู้ทุกอย่างในชีวิตคุณตัดสินใจแทนคุณหรือพยายามบังคับให้คุณทำตามสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุด ใช้ความรู้สึกผิดเป็นเครื่องมือ ทำให้คุณรู้สึกผิดเสมอหากไม่ทำตามหรือปฏิเสธเขาแม้ว่าคุณจะมีเหตุผลของตัวเอง แข่งขันหรือเปรียบเทียบตลอดเวลา ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ดีพอหรือด้อยกว่าคนอื่นในครอบครัว พูดลับหลังหรือบิดเบือนความจริง ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจหรือบั่นทอนความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่นในครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน คาดหวังโดยไม่ฟังความรู้สึกของคุณ คุณกลายเป็นตัวเลือกของเขามากกว่าจะเป็นตัวคุณอย่างแท้จริง การมีญาติมิตรที่เป็นพิษไม่ได้แปลว่าคุณโชคร้ายหรือว่าคุณเป็นปัญหามันคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจความกลัวการเลี้ยงดูและรูปแบบความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของมนุษย์ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ว่าคุณจะเข้มแข็งแค่ไหน สิ่งสำคัญคือการรับรู้ว่าความสัมพันธ์แบบนี้มีอยู่จริง และมันส่งผลต่อจิตใจและคุณค่าของตัวเราเพียงใด เมื่อตระหนักได้แล้วว่าอะไรคือความเป็นพิษและส่งผลอย่างไรกับชีวิตเราจึงจะเริ่มสร้างพรมแดนทางใจ เพื่อปกป้องตัวเองได้อย่างมีสติ ข้อที่สอง ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน กำหนดพื้นที่ส่วนตัวของคุณ หนึ่งในวิธีสำคัญในการรับมือกับญาติมิตรที่เป็นพิษคือการตั้งขอบเขตที่ชัดเจน ซึ่งหมายถึงการกำหนดสิ่งที่คุณยินดีจะยอมรับและสิ่งที่คุณไม่สามารถทนได้อีกต่อไปการตั้งขอบเขต ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อเป็นคนใกล้ชิดแต่การเรียนรู้ที่จะบอกว่า ไม่ ข้อที่สาม การเรียนรู้ที่จะพูด ไม่ อย่างมีศักดิ์ศรี การพูด ไม่ ถือเป็นทักษะที่สำคัญในทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นญาติมิตร หรือคนรอบข้างการพูด ไม่ ไม่จำเป็นต้องหมายความว่า เราดูถูกหรือไม่ให้เกียรติพวกเขาแต่เป็นการเคารพในความรู้สึกของตัวเอง และรักษาความสุขส่วนตัว การฝึกพูด ไม่ ด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและสุภาพจะช่วยลดความรู้สึกผิดที่อาจเกิดขึ้นหลังจากปฏิเสธ และยังช่วยรักษาความสัมพันธ์ในระยะยาวได้ดีขึ้นหากคุณไม่สามารถยอมรับคำขอหรือข้อเสนอจากคนที่เป็นพิษได้ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บมาคิดหรือรู้สึกแย่กับการปฏิเสธ ข้อที่สี่ สร้างการสื่อสารที่โปร่งใสและตรงไปตรงมา การพูดคุยกับคนที่เป็นพิษต้องการความโปร่งใสและการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาหากคุณรู้สึกว่าคำพูดของเขาทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือเสียหายคุณควรแจ้งให้เขาทราบถึงความรู้สึกของคุณในแบบที่ไม่ทำให้เขารู้สึกถูกโจมตี ตัวอย่างเช่นหากญาติของคุณมักจะพูดจาทำร้ายจิตใจคุณสามารถบอกเขาไปตรงๆว่าคำพูดเหล่านั้นทำให้คุณรู้สึกแย่และอยากให้เขาเลือกใช้คำพูดที่ดีขึ้น การสื่อสารแบบนี้จะช่วยลดความขัดแย้งและช่วยสร้างความเข้าใจที่ดีขึ้น ข้อที่ห้า ฝึกการเป็นตัวของตัวเองโดยไม่ต้องขอโทษ หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คนส่วนใหญ่มักยอมให้ญาติมิตรที่เป็นพิษควบคุมตัวเองได้ง่ายคือการกลัวที่จะผิดพลาด หรือทำให้คนอื่นไม่พอใจคุณต้องจำไว้ว่าการเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด ไม่จำเป็นต้องขอโทษที่เป็นตัวเองการที่คุณให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองไม่เท่ากับการไม่ใส่ใจคนอื่น เมื่อคุณเลือกที่จะเป็นตัวเองโดยไม่ต้องขอโทษคุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงภายใน และสามารถรักษาความสงบทางจิตใจได้แม้จะต้องเผชิญกับความขัดแย้งในบางครั้ง ข้อที่หก ใช้การทำสมาธิเพื่อสร้างความสงบในใจ การทำสมาธิเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเยียวยาจิตใจ ช่วยให้คุณรับมือกับความเครียดและอารมณ์ที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษได้ดีขึ้น การฝึกสมาธิทุกวันจะช่วยเพิ่มความตระหนักรู้ในตัวเองทำให้คุณสามารถเห็นอารมณ์ของตัวเองจากมุมมองที่ต่างออกไปและมีความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ อย่างมีสติ เมื่อคุณสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้จะทำให้คุณสามารถตอบสนองต่อพฤติกรรมที่เป็นพิษได้อย่างมีสติและไม่ถูกรบกวนจากอารมณ์ ข้อที่เจ็ด การเข้าใจความเป็นพิษในรูปแบบต่างๆ ความเป็นพิษในความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องแสดงออกมาในรูปแบบที่เด่นชัดเสมอไปบางครั้งมันอาจมาในรูปแบบของการบั่นทอนจิตใจอย่างละเอียดอ่อน หรือเป็นคำพูดที่ดูเหมือนห่วงใยแต่กลับทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า การรับรู้และเข้าใจความเป็นพิษในรูปแบบต่างๆ จะช่วยให้คุณรับมือกับมันได้ดียิ่งขึ้น เมื่อคุณรู้ว่าพฤติกรรมเหล่านั้นเป็นพิษคุณจะสามารถปกป้องตัวเองจากความเสียหายทางจิตใจได้ ข้อที่ แปด สร้างระบบสนับสนุนที่แข็งแกร่ง ในการรับมือกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษการมีระบบสนับสนุนจากเพื่อนสนิทหรือคนที่เข้าใจคุณเป็นสิ่งที่สำคัญการแบ่งปันความรู้สึก และได้รับคำแนะนำจากคนที่ไว้ใจได้จะช่วยให้คุณมีพลังในการเผชิญหน้ากับความยากลำบาก อย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้ และมีคนที่พร้อมจะรับฟังและสนับสนุนคุณเสมอ ข้อที่ เก้า เรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ บางครั้งการรับมือกับญาติมิตรที่เป็นพิษอาจต้องใช้การยอมรับว่าบางสิ่งบางอย่างคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่น พฤติกรรมของคนอื่นคุณอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนใจคนที่เป็นพิษได้ในทันทีแต่คุณสามารถเลือกวิธีการตอบสนองที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง การยอมรับนี้ไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการเลือกที่จะรักษาสุขภาพจิตของคุณให้แข็งแรง โดยไม่ปล่อยให้สิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมทำลายชีวิตคุณ ข้อที่ สิบ ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแม้จะเผชิญกับความเจ็บปวด การก้าวไปข้างหน้าเมื่อเผชิญกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งที่สำคัญในการรักษาความสุขภายในคุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากสิ่งที่ทำร้ายคุณและก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพจิต หากคุณสามารถยอมรับและเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา จะทำให้คุณมีความแข็งแกร่งมากขึ้นในการเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ ที่มาถึง ข้อที่ สิบเอ็ด มองหาความสุขในกิจกรรมที่คุณรัก การทำกิจกรรมที่คุณรักเช่นการอ่านหนังสือการเดินเล่นหรือการทำงานศิลปะจะช่วยให้คุณมีสมาธิและความสุขในตัวเองลดการพึ่งพาความสุขจากคนอื่นความสุขที่คุณสร้างขึ้นเองจะเป็นเกราะป้องกันจากการถูกบั่นทอนจิตใจจากคนที่เป็นพิษ ข้อที่ สิบสอง การใช้เวลาให้มีคุณค่ากับตัวเอง เมื่อคุณเริ่มหันมาดูแลตัวเองคุณจะพบว่าการให้เวลาแก่ตัวเองเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มพูนพลังงานชีวิต การใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองการเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือแม้แต่การพักผ่อน จะทำให้คุณมีความมั่นคงในจิตใจ และสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ดียิ่งขึ้น ข้อที่ สิบสาม มองหาทางเลือกในการพัฒนาความสัมพันธ์ บางครั้งการรับมือกับความเป็นพิษในความสัมพันธ์ไม่ได้หมายความว่าจะต้องตัดขาด จากคนที่เป็นพิษเสมอไปแต่บางครั้งอาจเป็นการพยายามพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ ที่มีพื้นฐานที่ดีและเต็มไปด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน ข้อที่ สิบสี่ การยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไม่สามารถย้อนกลับมาได้แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณสามารถเรียนรู้จากมัน และใช้ประสบการณ์นั้น เพื่อการเติบโตและพัฒนาตัวเองได้ หัวข้อที่ สิบห้า การรักษาจิตใจให้แข็งแกร่ง การสร้างความแข็งแกร่งในจิตใจช่วยให้คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทายได้ดียิ่งขึ้นทุกครั้งที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคและเติบโตขึ้นจิตใจของคุณจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ข้อที่ สิบหก สรุป ความสุขในมือคุณ ในที่สุดการเลือกที่จะรักษาความสุขของมอตัวเอง และเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองคือกุญแจสำคัญในการรับมือกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ เมื่อคุณมีความเข้าใจในตัวเอง และมั่นคงในทางของตัวเองคุณจะสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆในชีวิตได้อย่างมั่นใจและสงบ ข้อที่ สิบเจ็ด ชีวิตที่มีสุขภาพจิตดีเริ่มจากการเลือกว่าใครควรอยู่ในชีวิตคุณ ท้ายที่สุดแล้วชีวิตที่สงบสุขไม่ได้มาจากการที่ทุกคนรอบตัวคุณ เปลี่ยนเป็นคนดี แต่คือการที่คุณเลือกได้ว่า ใครควรมีพื้นที่ในชีวิตคุณและใครที่ควรถูกจำกัดบทบาทไว้ในระยะที่ปลอดภัย คุณมีสิทธิ์เต็มที่ในการเลือกคนในชีวิต แม้เขาจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือลุงป้าน้าอาคุณ ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกระยะห่างที่เหมาะสมที่สุดกับสุขภาพจิตของคุณเอง สรุปสาระสำคัญ สิบเจ็ด หัวข้อ หนึ่ง รู้จักนิยามของญาติมิตรที่เป็นพิษ บุคคลที่ทำให้คุณรู้สึกผิดเหนื่อยใจลดคุณค่าในตัวเองหรือควบคุมชีวิตคุณอย่างไม่เหมาะสมแม้จะมาในคราบของความรักหรือความห่วงใย สอง ตระหนักว่าคุณไม่ได้ผิดที่รู้สึกไม่โอเค การรู้สึกเจ็บปวดหรืออึดอัดกับพฤติกรรมของญาติมิตรไม่ใช่ความผิดของคุณแต่เป็นสัญญาณว่าคุณมีขอบเขตทางใจ สาม ฟังเสียงหัวใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เรียนรู้ที่จะรับฟังความรู้สึกจริงๆของตนเองโดยไม่ต้องกลัวคำตัดสินจากคนรอบข้าง สี่ สังเกตพฤติกรรมซ้ำๆที่ทำให้คุณเจ็บ การรู้จักลักษณะพฤติกรรมที่เป็นพิษเช่นดูถูกเสียดสีหรือทำให้รู้สึกผิดอยู่เสมอจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น ห้า เข้าใจกลไกทางจิตใจของคนที่เป็นพิษ คนเหล่านี้อาจแสดงออกด้วยความกลัวการปกป้องตัวเองหรือปมในอดีตไม่ใช่เพราะคุณทำผิดเสมอไป หก แยกแยะระหว่างความสัมพันธ์กับความผูกพัน ความผูกพันไม่เท่ากับความปลอดภัย คุณสามารถรักใครบางคนได้ โดยไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้เขาเสมอ เจ็ด เปิดพื้นที่ให้ตัวเองได้รู้สึกและไม่ต้องรู้สึกผิด คุณมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกเศร้าโกรธหรือหมดแรงโดยไม่ต้องรู้สึกว่าคุณเป็นลูกหลานที่ไม่ดี แปด ลดความคาดหวังแล้วจะลดความเจ็บปวด ยิ่งคุณคาดหวังว่าคนที่เป็นพิษจะเปลี่ยนยิ่งทำให้คุณผิดหวังมากขึ้น เก้า เลือกใช้ความเงียบอย่างมีพลัง ไม่ตอบโต้ไม่เข้าไปสู้รบแต่ตั้งขอบเขตผ่านความนิ่งและพลังใจที่มั่นคง สิบ หาพันธมิตรทางใจที่เข้าใจคุณ พูดคุยกับคนที่รับฟังโดยไม่ตัดสินเช่น นักจิตวิทยาหรือเพื่อนที่ปลอดภัยทางอารมณ์ สิบเอ็ด แยกแยะ ความหวัง กับความจริง หยุดหลอกตัวเองว่าคนที่ทำร้ายคุณจะเปลี่ยนหากเขาไม่เคยแสดงสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงจริง สิบสอง ตั้งขอบเขตที่ชัดเจนและรักษาไว้เสมอ บอกให้ชัดว่าคุณยอมรับอะไรไม่ได้และยืนหยัดกับขอบเขตนั้น โดยไม่รู้สึกผิด สิบสาม กล้าหยุดก่อนที่คุณจะหมดแรง การหยุดความพยายามที่ทำให้คุณเจ็บซ้ำซากเป็นการดูแลตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว สิบสี่ ฟื้นคืนอำนาจในมือคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครเปลี่ยนแต่สามารถเปลี่ยนความคิดและการตอบสนองของตัวคุณเองได้ทันที สิบห้า ให้อภัยแต่ไม่จำเป็นต้องลืม การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บ ไม่ใช่การปล่อยให้อีกฝ่ายทำร้ายซ้ำ สิบหก เปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นบทเรียน ทุกประสบการณ์สามารถกลายเป็นแนวทางชีวิตใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นได้ สิบเจ็ด เลือกคนที่ควรอยู่ในวงชีวิตคุณ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกความสงบเลือกคนที่เคารพใจคุณ และรักษาระยะห่างจากคนที่เป็นพิษ บทสรุปสุดท้าย การรับมือกับญาติมิตรที่เป็นพิษไม่ใช่เรื่องง่ายแต่คุณสามารถอยู่เหนือ ความสัมพันธ์ที่บั่นทอนจิตใจด้วยความเข้าใจมีสติ และความเมตตาต่อตัวเองการรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่สมดุลและมีความสุข